กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์ จัดพิธีส่งมอบหนังสืออนุญาตให้สำนักงานอัยการสูงสุด ใช้ที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ กทห้าสองหนึ่งสี่ แขวงพญาไท เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร สืบเนื่องมาจากสำนักงานอัยการสูงสุด แจ้งความประสงค์ขอใช้ประโยชน์ในที่ดินจำนวน สามสิบ แปลง เพื่อก่อสร้างอาคารสำนักงานอัยการสูงสุด อาคารสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ อาคารที่พักข้าราชการอัยการ และอาคารจอดรถสำนักงานอัยการสูงสุด พร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ โดยใช้งบประมาณของสำนักงานอัยการสูงสุด วงเงินประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท กรมธนารักษ์นำส่งที่ดินดังกล่าวขึ้นทะเบียนที่ราชพัสดุ เป็นแปลงหมายเลขทะเบียนที่ กทห้าสองหนึ่งสี่ แขวงพญาไท เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสอง ไร่ หกสิบสองจุดห้า ตารางวา พร้อมอนุญาตให้สำนักงานอัยการสูงสุด ใช้ที่ราชพัสดุจำนวน สิบแปด แปลง เนื้อที่ประมาณ สิบห้า ไร่สองงาน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา เพื่อประโยชน์ในราชการของสำนักงานอัยการสูงสุด สำหรับที่ดินอีก สิบสอง แปลง ในหลักการ กรมธนารักษ์ไม่ขัดข้องให้สำนักงานอัยการสูงสุดใช้ที่ดินดังกล่าวได้ แต่จะต้องได้รับความชัดเจน กรณีที่ดินบางส่วน อยู่ในแนวเขตเวนคืนและการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นที่ยุติก่อน สำหรับโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานอัยการสูงสุด อาคารสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ อาคารที่พักข้าราชการอัยการ และอาคารจอดรถสำหรับอัยการสูงสุด พร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบนั้น ประกอบด้วย อาคารสำนักงาน สูง ยี่สิบเอ็ด ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตารางเมตร อาคารจอดรถสำนักงาน สูง สิบเอ็ด ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองหมื่นสี่ร้อยหกสิบ ตารางเมตร สามารถรองรับรถได้ หกร้อยยี่สิบเจ็ด คัน โดยชั้นบนสุดจะเป็นพื้นที่กิจกรรมและสวนดาดฟ้า อาคารสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ สูง ยี่สิบสอง ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ ตารางเมตร แบ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลาง พื้นที่สำหรับจอดรถจำนวน สามร้อยสิบเอ็ด คัน ห้องพักขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร จำนวน สองร้อยสี่สิบแปด ห้อง และส่วนบนอาคาร อาคารที่พักอัยการ สูง สามสิบสอง ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตร แบ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลาง พื้นที่สำหรับจอดรถจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คัน ห้องพักขนาด แปดสิบห้า ตารางเมตร จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ห้อง ห้องพักขนาด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตร จำนวน สามสิบแปด ห้อง รวมห้องพักทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ห้อง และส่วนบนอาคาร สำหรับการใช้ประโยชน์ในที่ราชพัสดุของสำนักงานอัยการสูงสุด กรมธนารักษ์ได้คำนึงถึงความคุ้มค่าและผังการใช้ประโยชน์ เพื่อให้สอดคล้องกับศักยภาพของที่ราชพัสดุ และเกิดประโยชน์สูงสุดในทุกมิติ โดยการใช้ประโยชน์ดังกล่าว จะนำมาซึ่งการพัฒนาเชิงพื้นที่ในบริเวณโดยรอบ และอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการของสำนักงานอัยการสูงสุด การจัดพิธีส่งมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุในครั้งนี้ จึงเป็นนิมิตหมายที่ดีที่กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์จะส่งมอบพื้นที่ให้สำนักงานอัยการสูงสุดใช้ที่ราชพัสดุเพื่อประโยชน์ในราชการตามภารกิจหน้าที่ต่อไป